สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ารับฟังรับชมนะครับผมกับครอบครัวสีดอทองคูณนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็พาสาวสวยนะครับ น้องน้ำฝนนะครับผมมาหาคุณพ่อนะครับ คุณพ่อเป๊ปซี่นะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็คุณพ่อก็อยู่ ในอาการก็ยังตกมันอยู่นะครับผมนะครับพี่การก็เลยคือเราก็ต้อง safety นะครับผมทั้ง ช้างแล้วก็ทั้งควานด้วยนะครับผมนะครับ ก็ พาสาวสวยของเรามาหาคุณพ่อนะครับผม ก่อนจะเดินทางนะครับผมพรุ่งนี้นะครับ เดินทางไป อยู่ที่เดิมนะครับ ที่พังงานะครับผมพังงานะครับ ที่เดิมนะครับ นะครับพ่อเป๊ปซี่ก็กำลังตกมันอยู่นะครับผมนะครับ เออสาวสวยของเราก็ถูก่อนนะครับผมคันนะครับ ชอบนะครับ ที่เดิมของน้องเลยนะครับเสาเดิมนะครับ แต่เจ้าลาสิถอยแล้ว นี่เราเนี่ย อืม เดินไป นี่ เดี๋ยวคุณพ่อนะครับ อ่า อ้าว ดูอ้อนอ้อนครับโอ้อ้อนคุณพ่อครับอ้อนคุณพ่อนะครับ ดูคุณพ่อนะครับ มาอ้อนคุณพ่ออีกแล้วนะครับผม แน่ให้คุณพ่อกอดซะด้วยนะครับ พ่อก็พ่อก็ตกมันด้วยนะครับผม นี่ครับ ความน่ารักของ พ่อลูกนะครับผม นะครับ โอ้ยพ่อเป๊ปซี่ก็ยังจำลูกสาวได้เหมือนเดิมนะครับผม นะครับ ขนาดตกมันก็ ยังจำลูกสาวได้นะครับผมนะครับ น้ำฝนของเราก็ จะไปที่เดิมนะครับผมที่พังงานะครับผมพรุ่งนี้นะครับผมนะครับเป็นการเดินทางนะครับผมนะครับ ไม่ห่างจากพ่อเลยนะครับ นะครับ อ่า อ้าวไปไหนล่ะเพื่อนเอ้ยถอย <laughs> นะครับอ่า อ๋อนะครับอยากไปกินใกล้ๆคุณพ่อนะครับผมนะครับ
ไปล่า
ให้คุณพ่อกินด้วยนะครับน้องน้ำฝนนะครับ
อ๋อแม่ควานน้องน้องฝนจะไปอยู่นะคะพังงานะคะนี่ พ่อไปเลี้ยงลูกแล้วนี่
นะครับ
เอาตัวผมอยู่พังงา
เดี๋ยวอ้อนคุณพ่ออีกแล้วอ้อนคุณพ่ออีกแล้ว อ่าเฟิร์นดูครับเออดูครับอ้อนคุณพ่ออ้อนคุณพ่อนะครับ นี่ครับถ้าอ้อนหูเขาก็จะ สะบัดไปสะบัดมานะครับดูครับ คุณพ่อจำลูกสาวได้หรือเปล่านะครับผมพ่อยังจำลูกสาวได้เหมือนเดิมนะครับ ขนาดตกมันนะครับผม นี่นะครับ ครับ อู้ <laughs> ดูครับผม
มาคุณแม่คุณพ่อเลยเหรอคุณพ่อลืมหนูเหรอ
<laughs>
พ่อไม่ลืมหรอก
นะครับ อ่ะเฟิร์นเอ้ย แน่แน่ ไปเลย อืม
อ่ะเดี๋ยวมาคะแนนก่อนนะ
ไปเลยเอาไปเลย เฮ้เฮ้ ครับไปไปไป เอาไปให้พ่อกินด้วยนะครับเอาไปให้พ่อกินด้วยเอาไปแบ่งพ่อด้วยนะครับผมยานะครับ อืม ครับความน่ารักนะครับผมของน้องน้ำฝนกับคุณพ่อนะครับ นะครับ อืมสาวสวยของเราแล้วนะครับผมนะครับ อ่ะเฟิร์นไหนหอมแก้มหน่อยหอมแก้มคุณพ่อหน่อยหอมแก้มหน่อยแหม <laughs> หอมแก้มนะครับ นะครับ ช่วงนี้ก็คุณพ่อก็อยู่ในอาการแปรปรวนนะครับผมนะครับ นะครับ เพราะว่าคุณพ่อก็ยังตกมันอยู่นะครับผมนะครับก็ยังจำลูกสาวนะครับผมคนสวยนะครับของคุณพ่อเป๊ปซี่ได้นะครับผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวอ้อนคุณพ่ออ้อนคุณพ่อแล้วนะครับผมนี่นะครับ ดูเอาคุณพ่อนะครับ เออ เอาคุณพ่อเลยนะครับผม ฝนไหนฝน เสร็จแล้วนะ
เรียกน้องคุณไปไหนนะ
ใช่
ครับพี่ขัน
ไปไหนนะ
ไปพังงาครับปะถอยเร็วเร็วเร็วถอย
โอ้เดินทางไปพังงาแล้วครับน้องน้ำฝนครับ
เออ
ที่ตัวที่ตัวอยู่มาเอง
ครับ
ไปอยู่ในอะไรร้านเดินทางหรือว่าไปอยู่
โลกสวยครับ
ไปอยู่ห้องสวย
ครับ
คุณพ่อไปก่อนนะครับ
นะครับ สาวสวยของเรานะครับอ๋อคุณพ่อแล้วนะครับผมก็สำหรับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับผมครอบครัวสีดอทองคูณก็ขออยู่ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับของแม่แม่พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ